สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์วันนี้ จะมาเช็คดูคันเกียร์นะครับหาสาเหตุเข้าเกียร์ยากก็คือเข้าเกียร์ได้ธรรมดาปกติ จะมีเกียร์หนึ่งบางครั้งเข้ายากหน่อยถ้าไม่ดันออกนอกแรงๆแล้วก็เผลอไปเข้าเกียร์3บางทีก็ดับนะครับก็แล้วมันแข็งไปหน่อยก็จะมาเช็คดูว่าตัวไหนที่พอจะทำได้บ้างนะครับโอเคเราก็มาลุยกันเลยครับอันดับแรกถอดฝาตัวนี้ตัวลูกจับนี้นะครับตัวนี้โดยหมุนออกเลยทวนเข็มนาฬิกาอีกสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือพลาสติกตัวนี้หลุดนะครับเดี๋ยวจะหาวิธีแก้ก็หมุนออกเลยส่วนตัวนี้ก็น็อต2ตัวซ้ายขวาค่อยๆยกออกก็ทำให้มันเข้าได้ง่ายก็อย่างที่บอกเกียร์หนึ่งก็คือต้องดันมาก บางทีดันไม่มากไม่ถึงก็เผลอไปเข้าเกียร์3สำหรับบางทีเผื่อผู้หญิงซื้อไปใช้งานหรือรถของท่านนะครับเข้ายากลองทำวิธีนี้ดูเผื่อมันจะใช้ได้นะครับถอดพลาสติกคอนโซลออกนะครับกับตัวลูกจับนี้น็อต2ตัวแล้วก็หมุนตัวนี้ออกทวนเข็มแล้วก็ยกผ้านี้ออกผ้าตัวนี้ก็หลุดชอบหลุดลงไป เหมือนกับถุงเท้ามันย้วยเดี๋ยวค่อยแก้นะครับพอเรารื้อออกมาก็จะเห็นแบบนี้ก็จะมี สปริงมีบูชพลาสติกบูชยางนะครับ ก็เช็คดูความแน่นหนาของบูชหล่อลื่นธรรมดาทั่วไปดูก่อนสำหรับที่จุดนี้นะครับเมื่อรื้อออกมานะครับ เราจะเห็นสายอยู่สายสลิง2เส้นตัวหนึ่งเป็นตัวโยกซ้ายขวาเนี่ยนะครับตัวนี้จะขยับเข้าออกตัวหนึ่งจะขยับตัวนี้ ซึ่งถ้าสายมันฝืดก็ทำให้เราเข้ายากอีกอย่างหนึ่งก็คือบูทถ้าหลวมมากควรที่จะเปลี่ยนนะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่พอที่จะ ยังพอรับได้บ้างนะครับไม่ถึงขั้นสาหัส แต่ว่ามันไม่ค่อยจะคืนเห็นไหมครับพอดันด้านนี้คืน ด้านนี้ไม่ค่อยจะคืนเช็คดูบูทตัวนี้ด้วยครับว่า ยังแน่นดีหรือเปล่าขั้วต่อต่างๆหลวมนิดๆแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรก็จะทำความสะอาดฉีดทำความสะอาดหล่อลื่นแล้วก็ใช้จาบีมาหล่อลื่นช่วยคงไม่ต้องเปลี่ยนยังไม่หนักถึงขั้นต้องเปลี่ยนนะครับใช้โซเน็ก ฉีดหล่อลื่นก่อนนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์เล่น ตัวนี้เป็นเกียร์สายจะต่างจากเกียร์ ที่เรานั่งอยู่ข้างที่ห้องเกียร์ ยาวมาถึงนี่ที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังที่เป็นเกียร์ล้อหลังเท่ากับว่าเรานั่งอยู่ข้างๆเกียร์นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้คันตัวนี้มันจะเชื่อมต่อเข้าไปในห้องเกียร์แล้วก็โยกเฟืองในห้องเกียร์เลยส่วนรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างนี้ คันเกียร์อยู่ในห้องโดยสารจะใช้สายสลิงนะครับโยงเข้าไปที่เสื้อเกียร์ ในห้องเครื่องด้านหน้ารถ นะครับ ตัวนี้จะมีกลไกเยอะกว่านิดหนึ่งถ้าตัวนั้นก็ดูแค่ลูกหมากตัวเดียวดูบูทไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ตัวนี้จะมีด้านหน้าอีกนะครับแล้วก็ต้องมีการหล่อลื่นสายการถอดก็ นี่ครับแค่ กิ๊บดึงออกกิ๊บล็อกเก็บไว้ให้ดีเดี๋ยวหาย ก็จะมีแหวนอีกตัว เนี่ยออกแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ แค่จับแล้วก็ดึงขึ้นมันเป็นเหล็กแป้นล็อกเนี่ยครับออกละ ตรงนี้ผมติดกาวเอาไว้ เพราะว่าตัวตีนตุ๊กแกมันหลุดออกก็จำเป็นต้องแกะ เดี๋ยวเรามาหล่อลื่นกันครับก็เช็คดูพวกบูทต่างๆยังโอเคเดี๋ยวค่อยหล่อลื่นด้วยจาบีนะครับไม่ใช่ว่าฉีดโซเนกแล้วใช้ได้เลยนะครับโซเนกเป็นแค่คลายสนิมแต่นานวันเข้ามันก็จะแห้งไม่เหมือนจาบีจาบีจะอยู่ได้ทนนานกว่า เราก็ดูบูทตัวนี้ด้วยว่าหลวมหรือเปล่ามันแหว่งแหว่งหรือเปล่าหรือยังเป็นรูปวงกลมดี เหมือนเดิม มันไม่แหว่งเท่าไหร่นะครับ ยังใช้ได้ คงจะแค่หล่อลื่นแล้วก็ไปทำด้านห้องเครื่องอีกครับตัวนี้ก็ต้องถอดออกเช่นกันถอดยากนิดหนึ่งอยู่ด้านในตอนนี้ผมถอดออกหมดเลยครับเช็คดูบูทดูอะไรไม่หลวมโอเค ปกติมันก็จะโยงด้าน ห้องเกียร์ เสื้อเกียร์นะครับเพื่อที่จะไปดึงชุดเฟืองในเกียร์เดี๋ยวผมไปถอดด้านหน้ารถในห้องเครื่องต่อครับคราวนี้ในห้องเครื่องโยงมาก็จะ2เส้นนี้ครับ ใช้ครีมหนีบระวังไปโดนสายชุดอื่นๆตอนนี้ถอดออกแล้วให้ดูกิ๊บนะครับก็จะเป็นเหมือนข้างหน้า2ตัวเสียบล็อกไว้ก็จะมีกิ๊บสปริงตัวนี้พับไว้เราก็ทำให้มันตรงแล้วก็ค่อยดึงออกส่วนตัวนี้ดึงออกได้เลย ก็จะมีแหวนรองตัวนี้ไม่ใช่แหวนมันเป็นหางปลาสายกราวเขามาแทนแหวนนะครับเดี๋ยวค่อยหาแหวนมาใส่ให้ถูกต้องอาจจะทำให้หลวมได้ ครับตอนนี้ออกมาแล้ว2ตัวนี้มันก็จะถูกล็อกไว้กับด้านล่างถอดออกมาเพื่อจะหล่อลื่นมันก็จะฝืดนิดๆฝืดนิดๆแล้วก็เช็คดูบูทยางก็ยังกลมดีนะครับไม่หลวมโอเคใช้ได้แต่ตัวนี้เนี่ยยางหลุดขาดแล้วซึ่งอีกด้านหนึ่งยัง มันจะต้องครอบกันฝุ่นได้เดี๋ยวตัวนี้จะติดกาวลองดูว่ามันจะอยู่หรือเปล่าคราวนี้มาถึงการหล่อลื่นด้านที่มันขาดนี่จะง่ายหน่อยปกติเขาก็จะมีน้ำยาหล่อลื่นสายสลิงสายเบรกสายคลัตช์สายคันเร่งแต่ว่าจะซื้อมาก็ใช้งานนิดเดียวนะครับฉะนั้นก็วิธีของผมง่ายๆเลยก็ใช้น้ำมันเครื่อง ตัวเก่าก็ได้ที่ถ่ายออกจากรถจากมอไซค์ได้หมดนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันก็ มีสารหล่อลื่นกันสนิมอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้เราต้องดูว่าหลังจากเราหยอดแล้วฝาปิดมันจะปิดได้แน่นหนาดีหรือเปล่ายางหุ้มตัวนี้ไม่งั้นฝุ่นเข้าก็ทำให้ไป ฝืดอีกเหมือนเดิมนะครับวิธีการก็คือพยายามเทน้ำมันเครื่องเข้าไปโดยถ้าตัวนี้จะอาจจะเทง่ายหน่อยรูมันใหญ่เพราะมันยางหุ้มมันขาดออกแต่ตัวนี้เราต้องหาวิธีค่อยๆหยอดนะครับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไหลออกอีกด้านหนึ่ง แค่นั้นเองนะครับ ในระหว่างนั้นเราก็ ขยับด้วยให้มันชโลมให้ทั่วแค่นี้ก็จะไม่ฝืดแล้วนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเทน้ำมันเครื่องลงไปน้ำมันเครื่องก็อย่างที่ว่าครับหล่อลื่นข้อดีกันสนิมถ้าทิ้งไว้นานๆบางทีมันฝืดมากๆเราบังคับเข้าเกียร์บังคับเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งสายพวกนี้ขาดได้นะครับทั้งใช้ไม่ดีแล้วก็อายุสั้นด้วยถ้าเราไม่หล่อลื่นมันบ้าง วิธีการของผมจะตัดขวดแบบนี้นะครับ ถ่ายให้เห็นไม่ได้พอดีบังนะครับขออภัยแล้วก็เราก็เทใส่ขวดเข้าไปตัดพลาสติกอะไรก็ได้ค่อยๆเทให้มันเข้าระหว่างนี้ก็ขยับนะเข้าแล้วระหว่างนี้ก็ขยับสายสลิงไปด้วยเครื่องมือใช้หล่อลื่นตัวนี้เขามีขายอยู่นะครับแต่อย่างว่าครับซื้อมาแพงๆแล้วก็ใช้ครั้งเดียวดูแล้วก็คงไม่คุ้ม สู้เรา Diy แบบสิ่งของเหลือใช้มันก็ค่อยๆไหลไปจนกระทั่งมันไหลออกฝั่งนู้นพวกโซเนกก็ใช้ได้แต่ อย่างว่านะครับโซเนกเมื่อนานๆเข้าโซเนกจะแห้งจะต่างจากน้ำมันเครื่องที่หล่อลื่นได้ตลอดก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปดูด้านโน้นฝั่งปลายสายด้านโน้นนะครับจนมีไหลออกก็ใช้ได้แล้วคราวนี้ตัวนี้ผมจะทาจาบี ซึ่งจาบีธรรมดามันหมดก็เลยใช้จาบีของเพลาขับเลยนะครับของเพลาขับยิ่งดีครับทนความร้อนได้ เป็น100 องศาสเปคสูงเกินจำเป็นใช้แทนตัวอื่นได้แต่ตัวอื่นใช้แทนมันไม่ได้นะครับจาบีธรรมดามาใส่ในเพลาขับไม่ได้ขี้เกียจออกไปซื้อ กลัวโควิด ให้มันหล่อลื่นไม่ให้มันฝืด ทุกจุดที่เป็นจุดเคลื่อนไหวด้านล่างด้วยครับ ตัวลูกหมากด้านล่างจากนั้นก็ประกอบ เฟรมเข้าไปหลังจากเราทาจาบีหล่อลื่นหยอดน้ำมัน เช็คบูทต่างๆแต่ในกรณีที่บูท ต่างๆหลวมก็ควรซื้อมาเปลี่ยนนะครับแต่ตัวนี้คือยังไม่หลวม คราวนี้อีกปัญหาก็คือตัวนี้ชอบหลุดร่วงลงไปอยู่ต่ำๆนะครับซึ่งดูแล้วไม่สวยงามมันต้องอยู่ระดับนี้ วิธีก็คือนี่เลย ง่ายๆที่รัดสายไฟ cable tie ตัวรัดสายไฟนี่แหละครับ ตัดใกล้ๆกับเกลียวตัดทิ้งไว้พอประมาณไม่ต้องสั้นมาก เพื่อให้ตัวนี้มันเกาะไม่หลุดลงไป ครับแค่นี้เองมันก็ไม่หลุดแล้วคราวนี้มันก็จะอยู่ เราต้องปรับให้พอดีด้วยอย่าเพิ่งเลื่อนลง ได้แล้ว ก็หมุนตัวนี้เข้าให้ถูกทรงเดิมก็คือ เลข1 2 3 4 5ก็รู้สึกว่า smooth กว่าเก่าครับ ส่วนด้านหน้านั้นผมประกอบไว้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวสักพักเราไปลองดูกันตัวนี้ยังหลุด เพราะมันจะติ่งไปเราก็เอาลงอีกนิดแค่นี้ได้แล้ว ไปลองดูกันครับ รู้สึกว่า smooth กว่าเก่าไปเกียร์หนึ่งนะครับ เข้าง่าย โอเคเลยครับ เกียร์สอง ง่ายดีครับโอเค เดี๋ยวเข้าเกียร์สาม เข้าท่าครับดี smooth นิ่มนวลกว่าเก่าเยอะ2 3ตอนนี้วิ่งเกียร์3ต่อไปก็เกียร์4เบามือครับ ขึ้นเนิน ขึ้นเนินยังไม่ขึ้นเกียร์5ครับ ง่ายนิดเดียวครับดีขึ้นเยอะ smooth นิ่มนวลกลับรถตรงนี้ดีกว่าลองเกียร์ถอยกันดีครับตอนนี้ กลับรถเกียร์ถอย เข้าง่ายครับ ปกติแล้วเกียร์หนึ่งจะเข้ายากนะครับลองดู ง่ายนิดเดียวครับ โอเคนะครับ ใคร ที่เข้าเกียร์ ไม่ค่อย smooth เข้ายากก็ถ้าบูทไม่เป็นไรนะครับก็ลองทำอย่างนี้ดูหล่อลื่น เข้าง่ายดีครับแต่ถ้ารื้ออย่างผมแล้วไปเจอพวกบูทพวกอะไรก็สั่งบูท พวกยางพวกบูททองเหลืองมาเปลี่ยนนะครับเบ้ามันต่างๆไม่ให้มันหลวมก็จะเข้าง่ายแต่ถ้า มันไม่หลวมเราก็หล่อลื่นอย่างนี้ก็ช่วยได้นะครับโอเคเสนอแนะสอบถามพูดคุย ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับมีคลิปลงให้ชมเป็นประจำ สำหรับคลิปนี้ก็ทำ หล่อลื่น เกียร์ให้เข้าง่ายขึ้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ